ขยับไปที่อินเดียกันบ้างนะคะ เริ่มส่งขีปนาวุธร่อนความเร็วเหนือเสียงบราห์มอสให้กับฟิลิปปินส์ค่ะ ขณะที่ทั้งสองประเทศนั้นกระชับความสัมพันธ์ทางการทหารและด้านยุทธศาสตร์ ท่ามกลางความตึงเครียดกับจีนที่เพิ่มขึ้นในโดยเฉพาะเรื่องของประเด็นทะเลจีนใต้ค่ะ โดยฟิลิปปินส์ลงนามซื้อขีปนาวุธบราห์มอสจากอินเดียเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ที่วงเงิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์ ซึ่งนายกรัฐมนตรีอินเดียนเรนทราโมดีได้กล่าวเมื่อวันศุกร์ค่ะว่าเวลานี้เราส่งออกขีปนาวุธบราห์มอสแล้ว โดยขีปนาวุธชุดแรกจะถึงฟิลิปปินส์วันนี้ ที่ผ่านมาอินเดียและฟิลิปปินส์เพิ่มความร่วมมือทางทหารท่ามกลางความกังวลเรื่องการแผ่ขยายอิทธิพลของจีน ซึ่งส่งผลกระทบต่อพรมแดนของทั้งสองชาติ ฟิลิปปินส์และจีนเกิดการกระทบกระทั่งในทะเลจีนใต้บ่อยครั้งในช่วงที่ผ่านมาค่ะ รวมถึงการเผชิญหน้าของเรือจากสองประเทศขณะที่อินเดียก็มีเหตุบาดหมางกับจีนเรื่องพรมแดนบริเวณเทือกเขาหิมาลัยตลอด สี่ ปีที่ผ่านมาด้วยเช่นกันนะคะ นักวิเคราะห์เชื่อว่าอินเดียต้องการเป็นส่วนหนึ่งของแผนการผลักให้จีนออกไปจากการขยายอิทธิพลในทะเลจีนใต้ด้วยเช่นกัน โดยศรีรามชาเลียนักวิเคราะห์แห่ง Jindal School of International Affairs ในกรุงนิวเดลีบอกว่าการส่งขีปนาวุธบราห์มอสให้ฟิลิปปินส์อาจไม่ใช่ตัวเปลี่ยนเกม แต่เป็นการสนับสนุนแนวคิดที่ว่าอินเดียคือส่วนหนึ่งของกลุ่มชาติพันธมิตร ซึ่งรวมถึงสหรัฐ ที่พยายามเสริมความแข็งแกร่งและยกระดับความมั่นคงของประเทศที่เล็กกว่า อย่างเช่นฟิลิปปินส์ ซึ่งเรียกว่ายุทธศาสตร์การทำงานเชิงโครงข่าย ทั้งนี้ขีปนาวุธบราห์มอสถูกสร้างขึ้นภายใต้โครงการความร่วมมือระหว่างอินเดียกับรัสเซียเป็นขีปนาวุธที่ติดตั้งตามแนวชายฝั่งเพื่อใช้ต่อต้านเรือเรือรบนะคะ และมีรัศมีทำการ สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ภายใต้ข้อตกลงที่ทำไว้ อินเดียจะจัดส่งระบบขีปนาวุธนี้ให้ฟิลิปปินส์สามแบบด้วยกัน อ้างอิงจากรายงานของสื่ออินเดียนะคะ ทางการฟิลิปปินส์ก็ระบุด้วยว่า ขีปนาวุธนี้จะถูกนำมาใช้โดยกองกำลังนาวิกโยธินของฟิลิปปินส์ ดอนแม็กแมคเลนกิล นักวิเคราะห์ด้านภูมิรัฐศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยลาซาลในกรุงมะนิลากล่าวกับ วี โอ เอ ว่าขีปนาวุธนี้จะช่วยเพิ่มระดับการป้องกันตนเองของฟิลิปปินส์อย่างมีนัยสำคัญ ท่ามกลางทรัพยากรทางทหารที่จำกัดเมื่อเทียบกับจีนในระหว่างที่จีนนั้นกำลังขยายกำลังและละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างต่อเนื่อง และนักวิเคราะห์ก็เชื่อด้วยนะคะว่าการที่อินเดียเพิ่มความร่วมมือกับฟิลิปปินส์นั้นเป็นการส่งสัญญาณว่าอินเดียกำลังก้าวออกมาจากมหาสมุทรอินเดียเพื่อเข้าเป็นส่วนหนึ่งของการรักษาเสถียรภาพในแถบอินโดแปซิฟิกโดยรวม นอกจากฟิลิปปินส์แล้ว อินเดียยังกระชับความร่วมมือทางการทหารกับเวียดนาม ซึ่งมีข้อพิพาททางพรมแดนทางทะเลกับจีนอยู่นะคะ และการส่งขีปนาวุธดังกล่าวก็ถือเป็นการส่งออกขีปนาวุธครั้งแรกของอินเดีย ซึ่งเป็นผู้นำเข้าอาวุธรายใหญ่จากสหรัฐและรัสเซียตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาด้วยค่ะคุณรัตพล